โอ้ยพี่น้องเอ้ยรอบบ่ายๆแล้วเนาะอีหล่ะอ่ารอบบ่ายแล้วเกี่ยวเฮ็ดท้องหิวแล้วว่าซั่น
โดย
อ่
แกงเป็นอยู่บ่นี่
เป็น
า
อ่า
เป็นแล้วสำน้องมวยสิบ่เป็นเนาะเจ้าก็ได้ อยู่สี่ปีเลย อืมเก่งอยู่แล้วน้องมวย อ่าโต
บ่เผ็ดบ่นั่นเนาะ
เป็นจะแซ่บแท้นี่เครื่องใส่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ว่าปิดน้องยิงเองเนาะ
เกือบ
เกือบ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่เพละ หมู่บ้านต้นกระทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิเข้าไปหาทางน้องมวยเพิ่นก่อนเนาะบ่ได้มาดิดน้ำเพิ่นโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายมื้อแล้วเนาะ ประมาณ สองสาม มื้อพุ่นละที่ว่าจำได้เนาะ คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู่ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็ไปเบิ่งทางน้องเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเข้าโรงเรียนบ่หรือว่าเพิ่นหยุดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คืออ่าเป็นวันแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นวันแม่สากล อ่ะ ถือว่าวันที่แปดเนาะ ถ้าไผมีแม่มีหยังก็คือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็ ขอพรแม่นี่คือสิเป็นปีใหม่พ่อพี่น้อง ก็คือคนลาวเราส่วนหลายก็คือแบบอ่าบ่ได้เฮ็ดกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ส่วนใดก็สาวนวลก็เห็นแต่อ่าพี่น้องทางชาวไทยพ่อพี่น้องเอ้ย สินับถือแม่วันแม่เนาะ โดยจังใดก็วันแม่นี้เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยอาจังใดก็บ่เว้าได้ใหญ่ห้างพ่อแม่พี่น้องสิเข้าไปหาทางน้องมวยเพิ่นก่อนเนาะว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังหรือว่าเพิ่นบ่อยู่บ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ต้องลุ้นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อืมทางน้องมวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีล่ะ
โดย สบายด
อื
ี
มเป็นจังไดเนาะบัดนี้ ได้เข้าโรงเรียนบ่ล่ะ
โดย
หยุดพักผ่อน
โดย
วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันศุกร์
วันศุกร์
แล้วก็วันแม่หญิงนำ
มีหญิงแม่หญิง
โดย
แม่หญิงสากลเด้เนาะเขาเอิ้นเนาะล่ะอืม
โดย
คือเป็นวันแม่บ่
โดย
เอาหยังเนาะให้วันแม่มื้อนี้
ก็บ่มีหยังหลาย
ฮะ
มีแต่ความรัก และความเมตตา สงสารแม่นี่แหละ เป็นลูกผู้ดี
อืม
โดย
บอกได้บ่
ยัง
ยัง
ยัง ยัง
ตอนใดสิบอก
แต่เราก็ อือ สิซื้ออันนั้นมาให้
หาเวลาก่อนบ่ <laughs> ซื้อหยังมาให้แม่
บ่บอก
เอ้า <laughs> โอ้ย
<laughs>
อยากรู้เด้เนาะ แม่ไปไสไสล่ะ
เด้
อืม เริ่มจะแกงหน่อไม้แล้วนี่เนาะ
โดย
พวกทางนั้นลุกบึนๆอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยพู้หม้อต้มหน่อไม้เพิ่นป๊าพู้ลวกหูเบิดแล้วอันนี้โอ้กำกำลังพด
โดย
อืมเอามาแต่ไสเด้พู้พู้พู้อืมหือมาแต่ติดโต๊ะเอ่อไปมานั่งผู้ใดหลายฮ้อนนี่ใกล้ไฟใกล้เตา มาไว้แล้วบ่ข้าวเบื่อ
มาไว้แล้ว
เรียบร้อย
โดย
เริ่มแต่สิแกง
โดย
อืมอันก็หยุดแต่มื้อนี้แล้วเนาะล่ะเรียน
โดย
อืม
ก็มื้ออื่นก็ถูกวันเสาร์ก็ไปลิ้น
มื้อ อืม สิไปดินบ่
โดย มื้ออื่นสิไปลิ้น
อืม ถือว่าอั่นมื้อวันจันทร์นี่ก็เริ่มเข้าเรียนคือเก่า
โดย
หยุดพักผ่อนมื้อเดียว มื้อหยุดที่สำคัญที่เราเข้าโรงเรียนบ่ได้
โดย
<laughs> คิดอยู่ว่าน้องหมวยอยู่เรือนบ่วะ
อยู่
อยู่จับดีเนาะ
โดย
อืม จากซั้นซื้ออันข้าวปุ้นมาให้ตำดอก อย่ามาบ่ได้ฟักล่ะเอ้ย อย่าว่ามันต่างกัน แถวบ้านก็พักเบิดคือกัน
โดย
อืม <laughs> เอ้าหมู่เด้ซะไปทางใดหมู่ล่ะบ่ได้มาดินนำบ่มื้อนี้
มื้อเช้านี้เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เมือ
อืม มาได้ก็เมือ
โดย
บ่ได้ชวนไปบ้านแม่บ้านหยังบ่แบบผู้ใหญ่อิหยังหั้นน่ะล่ะ อืม นึกว่าหมู่ว่าไปไปบ้านแม่กันว่ามีเลี้ยงมีหยังบ่มีได้เนาะอีหล่ะ
บ่มี
เออ ต่างคนก็ต่างอันนั้นคือว่าแหละบ้านนอกคอกนาเรามีแต่นับถือก็อยู่ในใจเราเองนั่นแหละ เฉพาะอ่าปีใหม่
โดย
ปีใหม่สงกรานต์นี่แม่นได้รดน้ำ เว้าขออนุญาตคือตีนมือเพิ่น ขอแบบอ่าอโหสิกรรม
โดย
ขอส่วนบุญ หาเงินหาคำขึ้นเกิน อีงตามบุคคลที่เชื่อถือพ่อพี่น้องเอ้ย แต่เราก็นับถือรักแพงพ่อแม่ส่ำพระพู้นล่ะเนาะ
โดย
พระพระเรือนเดะเพิ่นเอิ้นน่ะ เออ แม่คือพระเรือน บุญคุณเพิ่นเลี้ยงมา กว่าเราสิใหญ่ ถือว่าถนอม
โดย
เจ้าว่าทุกข์บ่ยากบ่คิดว่า
ลูก
ทุกข์เนาะ
เพื่อสิเลี้ยงลูกใหญ่มา ต้องเจอกับอิหยังแบบว่า แบบ
เก่งเนาะน้อง
โดย
เออ
เก่งที่สุดเลย
<laughs> เจ้าเห็นบ่อันลูกว่าพัดเฮ็ดเบิ่งยามใดคือยังคือเก่าอยู่
โดย
<laughs> เพื่อสิใหญ่ส่ำน้องหมวยบ่แม่นของง่ายๆเด้อล่ะเอ้ย
โดย
เพื่อสิใหญ่เป็นสาวจักเว้าหยังทางนั้นก็แซวแซวอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยเป็นตาม่วนมาพ้อกันทีมงานสายบุญวันนี้บรรยากาศคือฝนสิตกเนาะน้องหมวย
โดย
อืมเฮ็ดหยังแหน่ซะมื้อนี้
แกงหน่อไม้
สิแกงแต่หน่อไม้
โดย
อืมบ่ไปหาตักน้ำบ่
ฮอดค่ำพู้นแหละ
อืมตักทางใดล่ะ
จักคือเก่า
บ่อนเก่า
โดย
<laughs> เอานึกว่าไปตักอยู่พู้น
บ่ได้ไป มันยังมีอยู่
อืม มันก็เป็นตาใช้ได้อยู่บ่เลย
โดย
อืมมันก็ยังใสอยู่
โดย
อืมพอได้มาเข้ามาน้ำได้อาบกันมาหั้นบ่
โดย
อืมพอดีเลยพอได้ใช้ได้หยังปลูกติบข้าวระวังมดขึ้นเด้ออีหล่ะมดคันขึ้นได้
ข้าวจ้าว
ปกติเอาไว้แบบใดล่ะตั้งแบบนี้เลยบ่
โดย ตั้งอยู่ในหั้นเลย
อื ม
สบายด
อื
ี
มเอ้าน้องหมวยกินข้าวเจ้าบ่อีหล่ะ
มีหยังอะนะ
โดย สบายดี โดย กินข้าวจ้าว กินกับแกงหน่อไม้
ปั้นเอาบ่
บ่ได้ปั้นแหล้วเนาะตักใส่ถ้วยแหล้วเนาะ
โดย เอ่อตักเอา
ตักเอาโอ
โดย
เบิดเท่านี้บ่
้
โดย
เออ
แม่เพิ่นซื้อมา
โอ้สละเด้นี่ไผเฮ็ดนี่ล่ะหึ
หุงคักแล้วเฮ็ด เฮ็ดข้าวผัดนี่
แม่
แม่
ช่องสิคักเดะนี่
โอ้ข้อยก็บ่เคยบ่รู้จักเด้เอาข้าวอ่าเจ้ามานึ่งนี่
เอ้าต้มกะว่าเป็น
มีแต่หุงแหล้วข้อย
กะว่า อั่น เป็นตาแล้วเราจั่งไปล้างเนาะ
อืม
มานึ่ง
โดย
แซ่บ กินกับหยังนี่
โดย
ฮะ
รอบเช้ารอบเที่ยงโดย
โรยตลอดเลย
ลืมแล้วน้องหมวย
เช้านี้กินข้าวกับหยังเช้านี้
บ่ได้กิน
เออ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำ
บ่ได้กินหยังเลย โดย
หยุด
หยุด
วัน วันหยัง
วัน ทั้งวันศุกร์แล้วก็ทั้งวันแม่
เออ หยุดเบิดเนาะ
โดย
แม่นหยุดเบิด
อือ ๆ เจ้าก็พอดีเลยได้โอกาสกินแกงหน่อไม้นำแม่
วันแม่สากล
โดย
อืม
บ่ได้ไปเอามะม่วงมากินส้มบ่
บ่ได้ไป บ่กล้าไปผู้เดียว
มันไกลบ่น้องหมวย
กับมันสูงก็บ่ได้ไกล
สูงบ่ซะ
อ
โดืย
ม
มันสูง
ย้านว่าต่ำต่ำ
ให้สาวบัวปีนเนาะ
โดย
โอ๊ยคือช่างว่าแต่ไม้แส้แหน่เนาะ
เออ ไม่เสะบ่มีไม่เสะ
แน่นแหน่เนาะ อืม
ไม่เสะหายากเนาะน้องหมวย
โดย
แต่ปีนอย่างเดียว
สูงแรง
สูงใดก็สู้บ่ได้เดะ
อืม
แต่มันก็
ประมาณ ประมาณ ปลายงิ้วบ่ ส่ำบ่ปลายงิ้วนี่
ส่ำกกอินทรีน่ะ แต่มันมีง่าหลายแล้วเราบ่ต้อง
โอ
เออ
ปี้น
ท่วมหัวยืนมือ
ต้นใหญ่บ่
โดย
กอดบ่หุ้ม
กอดหุ้ม มันเป็น
อืม
กกต่ำต่ำอยู่แต่ว่ามันสูง บักม่วงมันอยู่
อื
อืม
สูง
ม
ทำบ่ได้คือเก่าแหล้วเนาะ
เว้าแล้วก็สิบเมตร
โดย
สูงใดก็บ่ช่างเพิ่นอีก
ส่ำกกกะทันนี่ก็มี
หึ
ส่ำกกกะทันนี่ก็มี
หลายต้นบ่
โอ
โด้ย
โอ้ทันไสล่ะ
นี่กะทันทางหลัง
ทางหลังเรานี่แหล้ว
มีซะบ่ ใช้ต้นม่วง
โดย
เอ้า
บอกไปเลย
ต้น ต้นม่วงนั่นส่ำกกกะทันนี่ได้
โอ
ความสูงนั่น
้ ซั้นบ่ ข้อยน่ะหาต้นม่วง
บ่มี บ่แม่นต้นม่วงอยู่นี่ได
<laughs> ข้อยหาเดียวต้นม่วงเด้ข้อย
นำหั้นเดะซะบ่มีบ่นำข้าง
ต้นนี้บ่มีต้นนี้
ป่า
ภาค ภาคนั้นแม่นมันเป็นแล้วก็ย่างย่างไปอีกหน่อยหนึ่ง ค่อยเห็นเลยป่าบักม่วง
อืม เอ้อ ถ้าเราไปทางนี้เดะ
อืม
ไปทางนี้ได้บ่
ไปทางนี้ก็ได้
อืม <chuckles> ไผเพื่อนบ่ได้มาบ่ บ่ได้มาลิ้นนำ
มามื้อเช้านี้เมือแล้ว
เออ เพิ่นบ่ได้ชวนไปทางใดบ่
บ่
ยินว่าชวนไปหาอยู่หากิน
บ่มีบ่อนไปเราย้าน
สอนอีกุ้งว่ะ
ย้านรถ
อืม
เออ
รถหลาย
ย้านว่า
ส่วนกุ้งส่งอันหยังปูปลาหอยหาแถวใดน้องหมวยแถวนี้แหละ
บ่มีนะ
บ่มีบ่
มีแต่ในตลาดบ่
โดย
อืม
โดย
แต่ในตลาด
โย ย้านว่าหาเนาะหาแถบนี้ช่องสิมีหนองมีหยังแท้
แม่นแม่น
น้ำบกแหม
อืม แต่ทำนี่ก็ยังบกเนาะ
เออ
โดย
มาก้อย หรือว่าลาบกินเนาะ ลาบไว้เฮ็ดขั่วสุกเดะ บ่แม่นกินดิบเดะ
กินดิบได้
ก้อย
แซ่บ
มันบ่แม่นลาบซี้นสะบัวนี่ก็ได้
บ่ลาบอีกุ้ง
โอ้ตำบ่
ลาบกุ้งแม่นตำ
อืม
ใส่มะกอก <chuckles> แซ่
ตำ
ก้อย
บเดะ
ลิบบ่
ดิบได้แซ่บ
ขั่วแหน่เนาะ
อืม
ก้อยดิบ
แซ่บ
อ่า แล้วเราก็เอามาคั่วเอา <chuckles>
แต่น้องมักกินดิบ
อ้าวน้องหมวยกินบ่
โดย
เลี้ยงแม่พยาธิบ่
อืม
<chuckles>
มันแซ่บ
เออ
ถ้าเราตะ
แต่ว่าลิบน่ะแซ่บ แต่ว่ามันก็สิกลายเป็นแม่พยาธิได้ล่ะ
แม่น
โดย
ส่วนหลายนี่หลีกเว้นได้นี่
แซ่บอยู่ถ้าว่าเรามาคั่วแล้วมันสิแบบรสชาติเปลี่ยนแม่นบ่
อืม
รสชาติเปลี่ยน
โดย
หลีกเว้นได้นี่บ่ต้องกินดิบค่ะ
แซ่บคล้ายคล้ายแบบว่า แซ่บไปคนละแบบ
เป็นแม่ท้องเดะ กุ้งค่ะ อันตราย สัตว์อยู่ในน้ำเราบ่สุก
ป๊า พู้น
มีหยังแกงใส่หน่อไม้มื้อนี้ล่ะ
มีเห็ด
แกงหน่อไม้ทุง
แล้วก็หมากบวบ
อืม
ผัก บักอึ ยอดบักอึ
เออ
ซื้อมาแต่ตลาด
เช้านี้บ่
อื
โดยกระดูกหมู
ม
แกงใส่จั่งแซ่บ
ถือว่าเครื่องครบ ตำสิแซ่บบาดนี้เนาะ
โดย
เตรียมไว้แล้วบ่ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วบ่ อืม เอา เออ เฮ็ดอิหยังเรียบร้อย มะกอกอ่อน
อืม
แซ่บแซ่บ
ส่ำสิแซ่บ ส่ำสิกินน้องหมวย
ข้าวอันเจ้านี่เจ้าซื้อเอาบ่
แม่ลงมือเอง
โดย ซื้อเอา
เออ จักโลนี่
บ่รู้นำแม่
โลเท่าใดล่ะ อันอยู่ตลาดเรานี่ข้าวเจ้า
น่าจะแพง
อืม มีได้สิบเจ็ดสิบแปดเนาะ
โดย
ชื่อ ชื่อมาจักโลน้องหมวย
สอง
สองโลก็หุงได้สองเทื่อ
ก็เฮิงเติบอยู่สาวบัว
อืม
เป็นข้าวเจ้านี่ ได้อยู่สามสี่เทื่อ
เด้เราซื้อมาแล้วเราก็ อันนี้ก็หุงเทื่อหนึ่งได้ยังอีกเทื่อหนึ่งนี่
โดย
ข้าวหุงนี่มันบ่อยากเปลืองปานใด
เรากินเราบ่เบิด
มันอืด อืม
เออ หัก ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งบ่มื้อนี้
วันที่หนึ่งเบิดแล้ว
อืม ข้าวเหนียวเบิด
โดย
เหลือแต่ข้าวเจ้า อืม กินข้าวเจ้าก็เหมาะอยู่ กินกับแกงหน่อไม้ ป๊า เกิบเพิ่น พู้น สองคู่
ยังทันได้ซักเลย
ยังบ่ได้ซัก
<laughs> สีขาวมันอยากเปื้อนล่ะเอ้ย
โดย
อืมต้องเอาสีดำเนาะ
อืม
สีดำมันใช้บ่ได้
แม่น
ฮะ
สูตรเพิ่นเด้ระเบียบวินัยของเพิ่น
สีดำใช้บ่ได้
เออ
ต้องใส่สีขาวสะอาด สีอื่นใส่บ่ได้
ต้องใส่สีขาว
โดย
แม่น
สีขาวน้อยเดียวแต่สีดำหลายกว่าก็บ่ได้
อืม
อืม
แม่นความเจ้าหั้นแหละ
หรือว่าเอาแบบ แบบใด แบบ แบบหนึ่งหั้นเด้ แบบสาดน้อยเด้
โดย
อันนั้นก็สีขาวก็มี
ก็นักเรียนมันก็ใส่บ่ได้
อืม เพิ่นก็แบบ สังเกตนี่เด้ ต้องใส่สีขาวมาว่าผู้ใดขยัน
โดย
<chuckles> หมั่นซักหมั่นนั่นอยู่บ่เนาะ สีขาวคะแนแบบเห็นโลดเด้
มันสะอาดเนาะ
แม่น ถ้าว่าซื้อสี สีดำยังว่าแบบเราใส่ <chuckles> สองสามมื้อก็ยังบ่ได้เห็น เปื้อน
แม่นแม่น
มื้อเดียวเปื้อนแล้วนี่
เออ
ย่าง ย่างลงร้านก็มันเป็นแบบดินแบบนี้แหละ แต่มันสิเป็นสีแดง
โอ
เออ อันเจ้า
้
ซื้อคู่เท่าใดอะนะ
คู่แสนซาว
อืม บ่ได้ถูกถูกเดะนี่
แม่นแพงเดะเกิบนั่นน่ะ
มัน มันเป็น
เกิบผ้าใบเนาะล่ะ
โดย
แสนซาวนี่ก็ตกอยู่จักร้อยวะ
บ่ถูก
สมมุติเป็นเงินบาท
บ่รู้เลยเงินไทยโดย
สองร้อยเนาะล่ะเนาะอืมสองร้อยบาท คู่ละสองร้อย อืมก็หนักอยู่
ครึ้มยังดีคุ้มในมื้อนี้น่ะ
โอ้ทางประตูเราอยู่เรือนบ่อีหล่ะนะ
ฝนสิตกไปจักดอก
โดย
เอาคือเห็นนั่นจูไผนี่ คือมันสิหล่นแท้ แม่นบ่เราอยู่เจ้าไปส่องอยู่ห่ะ จูไผแล้วย่างหนีไปจักอะนะ ฮะ แม่นบ่แม่นเราไปทางอื่นบ่ เจ้าไปส่องดู โอ้ยตกคลอยลงหันรถอันตรายเด้ห่ะ อ่าลุกขึ้นข้อยแนมเบิ่งเฮิงเติบ น้องน้องมวยเพิ่นไปส่องเบิ่งไปเบิ่งน้องมวยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรอบบ่ายๆแล้วเนาะอีหล่ะเออรอบบ่ายแล้วเกี่ยวเฮ็ดท้องหิวแล้วว่าซั่น
โดย
เอ
แกงเป็นอยู่บ่นี่
เป็น
อ
อ่า
เป็นแล้วส่ำน้องมวยสิบ่เป็นเนาะเจ้าก็ได้ อายุสี่ปีแล้ว
<laughs>
อืมเก่งอยู่แล้วน้องมวย อ้าโต
บ่เผ็ดบ่นั่นเนาะ
เป็นตาแซ่บแท้นี่เครื่องใส่เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ มีผักขะแยงผักคะครบ
ป๊าพู้น พู้นข้าวเบื่อ เอาละเด้อสิเฮ็ดเด้อบัดนี้
อ๋อ
จะใส่หลายเลยล่ะเฮ็ดได้ จวดจวด
มักเผ็ดบ่ มักเผ็ดใส่หลายบ่
โดย กินเผ็ด
อืมอืม
เจ้ากินเผ็ดบ่
โดย
อืม
ระวังกระเพาะเดะเนาะ
กระเพาะขึ้นอยู่ยากได้หลาย
ยังเอาอันข้าวอันนี้เลยบ่มา ข้าวจ้าวเลยบ่
โดย
อืมน้องหมวยลงมือเลย
แค่ดอกน้ำมันอิหยัง น้ำยานางเราซื้อเอาเนาะ แค่ดอกเฮ็ดกินเป็น ช่วยแม่เฮ็ด <laughs>
บางทีผัดบ่ลืม
อืม เจ้าบ่อยากให้มัน
อ่ะใส่ชีเฟสเด้อว่าทางนั้นห้องมาอีกละ จักลูกเลยจะใส่
หลายเติบ
โอ้จวดแล้วซะนะ
จัดไป จัดหนักจัดเต็มรส
โอ๊ย ใส่หมวกพริกหรอก
อ่า ถ้าบ่เผ็ดกัดเอาเนาะ
โดย
อืม อยากสิดังๆแหน่เนาะ เพราะว่าไม้บ่ค่อยแน่นเดะ โต๊ะบ่ค่อยแน่น ไปตำอยู่พื้นแหล้ว
ตำพื้น
อืม
อืม มันบ่ดัง
อืม อืมเงียบว่ะ โอ้ใส่น้ำยานางเอาบ่น้องมวย
โดยใส่น้ำนางเอา
อืมเขาจะมียานางพี่น้องตำพริกกับข้าวเบื่อ
แถบนี้ก็มีบ่ อยู่ในป่านี่ ยานาง
มีหลาย
เออ
พู้แถวในมี แถวใน
เพิ่นว่าปิดมามีเองโลด <laughs>
เกือบ
เกือบเกือบเกือบเข้าตา
อ่า
ระวังดีๆ
ฮ้องไห้ได้เนาะ
ให้อื้อแหน่ผู้ไปตักน้ำโอ้ยทรมานคือหยังนี่ เอาพริกเข้าตานี่อันตรายเดะ
แสบแต่เจ้า
แสบทั้งแสบทั้งร้อน อืม
อะ
พอแล้วบ่นะ
พ่อปะ
เรียบร้อยบาด
บ้า
ไปซีมเบิ่งนะบ่หน่อไม้น่ะเซาขมนะบ่
คือไวแท้เบิด เออ เอาหยาบๆพอรส
ชิมเบิ่งหน่อไม้นะ
จะเฮ็ดบดนี่ นี่ก็คือเฮ็ด
อืม
อ่า
เห็ดดอก ดอกฟ้า เอ้ย เห็ดนางฟ้า
เฮ็ดนางฟ้า <laughs> เฮ็ดดอกฟ้า ดอกฟ้าก็ได้ดอก
อืมน้ำก็ยังบ่ได้ตักบ่ เออเจ้าเอาอยู่นี่บ่อยู่ในหนองอยู่น้ำสางนี่เออบ่ได้ไปยั่วเอาคือว่าพากัน เราบ่มีบ่ค่อยมีถังแน่เนาะ ยังบ่จืดบ่
ปรุงได้เลยล่ะ
เรียบร้อย อืม
เรียบร้อยโอ้
บ่มีไม้บ่เอาแบบนี้เลย
เฮ็ดได้ได้บาด
ไผกระดูกช้ำอันนี้
ไม่เลย
ไอ้นะผู้พื้นเจ้าผู้
หาหาไม้มาเสาะติล่ะ
ขาจะหน่อยลวกมือนะ
พูนไม้แสะอยู่
บ่ล้มล้ม
โอ้ไม้ใหญ่โพดล่ะ
ลมอยู่ปลายอะ
ดมบ่เอาลอง เอาดีๆได้ฮ้อนส่ำใด เทน้ำออกก่อนน่ะอ่าเทน้ำก่อน ว่าอย่างน้อเกาะผมบะ ตาย <laughs> คือว่าเอาผ้าหม้ออุบก่อนนี่ล่ะ
บ่มี
บ่มีเอ้าผ้าหม้อบ่มีผ้าหม้อ
อันเดียวนี่บ่
โดย
จนเย็นน้ำมันก็จวกแล้วนะหน่อไม้เหี่ยได้น่ะ อืม
บ่ถอยมาเย็นอยู่เนาะ คือฝนสิตกนี่เนาะ
โดย
มื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อเบิดวันเลย อืม
อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ
<laughs> จะบ่เอาบ่วงกันไว้ โอ้หน่อไม้พงเฮ็ดเองเลยบ่หน่อไม้พงนี่
โดย
อืม หาช่วงหน้าฝนแหล้วเนาะ แก ยามบ่มีของอยู่ของกินพอได้อั่นแกง
มือจับก็หูเย็นหูเย็น
ชุม
<laughs> ซ้ำแล้วมันสิเย็นเนาะน้องมวย
โดย
แต่มันสิหลาดมือโฟงหั้นเด้เจ้า
เอาใส่บ่วงอันนี้
บ่วงหั้นเด้ล่ะเออ เทอีกบ่ อ้าเทคักปานนั้นน้องมวย
แกงไว้แหละเนาะมันจั่งขม
เย็นน้ำ น้ำขมออก
มาสิปรุง จืดบ่เนาะ
ถุงเดียวบ่
เรียบร้อยพอดีเป๊ะ ปรุงใหม่ฮะใส่ข้างเลย อ่าพี่น้องเอ้ย ถ้ารุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะสีมือน้องมวยเพิ่น แซ่บอยู่เนาะเนาะครั้งแรกเห็นทางน้องเพิ่น แกงหน่อไม้เนาะเตาะพี่น้องเอ้ย กำลังลงมือกินรอบเที่ยง บรรยากาศก็ครึ้มๆพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกเนาะ
อืมคือฝนสิตกหรือว่าตกทางอื่นบ่นี่เนาะ
โดย อ่า อ่าจังใดก็รุ่นกัน โดยเพื่อนพี่น้องเนาะกลับไปต่อคลิปที่ทางน้องมวยเพิ่นน้องไม้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเป็นแต่เชฟตานัวซำใดเดี๋ยวค่อยรุ่นค่อยเบิ่งไปเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ทางกาสิได้ขอจบก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อเนาะโดยภาพการใดก็ขอโทษขอให้เพื่อนพี่น้องเอ้ย จังไรคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี